วันนี้อากาศดีนะคะ เราเดินออกไปเดิน เราออกไปเดินเล่นกันเนาะ ออกไป hiking กันนะคะ ไม่ได้ไปที่ไหนไกลเนาะ ไปแค่แถวๆบ้านเนี่ยแหละค่ะ กว่าจะแต่งตัวออกมาได้เนาะ โอ้ย เสื้อผ้าก็ต้องหนาๆนะคะ เพราะว่าอากาศหนาว โอ้ โอ้ วิวตรงนี้สวยจังเลย โอ้เดี๋ยวคุณแม่ดูวิวข้างหลัง เออแต่ว่า เออมันย้อนแสงอ่ะ มันย้อนแสง อืม ดูวิวข้างหลัง Daddy nice view มันย้อนแสง ถ่ายรูปไม่ได้ cannot take a photo อืม วิดีโอ วิดีโอ คุณแม่อัดวิดีโอนะฮะเนี่ย บอกดาดาไว้ก่อน เพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบเข้าวิดีโออ่ะบางทีเวลาคุณแม่แบบ บางทีเราอัดอะไรไปอย่างเงี้ยแล้ว คุณแม่ก็ไม่มีเวลาแบบตัดคลิปอะไรเงี้ย เราก็โหลดแบบสดๆเลยใช่ไหมคะ เออพอเขามาดู บางทีเราก็ไม่มีเวลาถามสามีเนาะ เราก็อัพโหลดเลยอะไรเงี้ย แต่พอเขามีโอกาสมาดูอย่างเงี้ย บางทีเขาก็ไม่ชอบที่แบบมีเสียงเขาหรืออะไรเงี้ย เราก็ต้องแบบ เราก็ต้องลบวิดีโอนั้นไม่ใช่ว่าลบ คือก็ต้องตั้ง private อะไรเงี้ยค่ะ เนาะอันนี้คือเล่าให้ฟังอะ ว่าบางทีมันก็ทำให้เราแบบ บางที ทำให้เรา ไม่อยากจะทำวิดีโอลง YouTube อะไรเงี้ยทั้งๆที่จริงๆเราก็แบบ อยากจะลงคลิปนะ แต่ว่าเราต้องมาตัดมาอะไรเงี้ยมันวุ่นวายอะ บางทีเราก็อยากจะลงแบบอัพโหลดแบบสดๆไปเลยอะ โอ้มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ เรา ไม่ค่อยได้อัพโหลดคลิปอะ ค่ะโอเค ไปต่อ เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินแซนด์วิชกัน เหนื่อยแล้วอะท้ายเลยอะ แฮร์รี่ careful อยู่ห่างๆหน่อยลูก ไป bye bye pony โอ้ยจะได้เวลานั่งพักกินแซนด์วิชยังเนี่ย หิวแล้วเนี่ย มาม่า hungry อะ แฮร์รี่จับมือดาดาลูก Hold daddy hand please. มันก็ไม่ค่อยดีนะเนี่ย มันเป็นทางแบบ ลูกรังลูกรังเนาะมาเดินป่าเดินเขาอะค่ะ เออ เออ พอดีคุณแม่ถาม daddy เขาว่า เอ่อไหน golf course อะพอดีตอนนี้เรากำลังจะหาที่นั่งกินแซนด์วิชกันเนาะคุณแม่ก็ถาม daddy เขาว่าไหน golf course เออเพราะว่าเหมือนคุณแม่จะหลงทางอะเนาะจริงๆมันก็แบบไม่ได้ไกลจากที่บ้านมากเนาะแต่ เราก็ไม่ค่อยไม่ได้มาเดินนานแล้วอะค่ะแล้วทีเนี้ย เอ่อคุณแม่ คุณแม่ก็ไม่รู้ว่า golf course อยู่ตรงไหน daddy เขาก็เลยบอกว่าเธอไม่เห็นหรอมันอยู่ตรงหน้าเธอเนี่ย อ่าเดี๋ยวฉันให้ยืมไอ้แว่นตา เฮ้ย อะไรอะ <laughs> ตกอีกแล้ว เอ้ย ไอ้ ไอ้ อะไรอะถุงมือตกนะคะ โอ้ย อ๋อมันเป็นทางลงแบบเนี้ย เนี่ย golf course มันอยู่ข้างหน้าเนาะแล้วก็ทางนู้นข้างหน้าก็จะเป็นถัดไปเป็นเยอะเยอะเยอะถัดไปจะเป็นมอเตอร์เวย์เนาะ เออแล้วก็จะเดินอ้อมไปหาที่นั่งกินแซนด์วิชแล้วก็จะเดินไปซื้อไข่ด้วยนะคะ ของคุณยายไรเลเนาะ ที่เอ่อ ปกติคุณแม่ก็จะชอบไปซื้ออ่ะ อืมตอนนี้ราคาก็ up แล้วเพราะว่าอะไรอะไรที่ที่เอ่อในอังกฤษอ่ะมันแพงเนาะค่าครองชีพมันสูงขึ้นนะคะ เนาะ ค่ะ ก็ จากไข่กล่องละปอนด์ขึ้นเป็นปอนด์ยี่สิบห้าตอนนี้ก็ขึ้นมาอีกเป็นปอนด์ห้าสิบ แต่ว่าก็โอเคอยู่เพราะว่ามันเป็นไข่ฟาร์มค่ะทุกคน พูดไปด้วยก็ ถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ อืมอาจจะได้ตัดลง YouTube หรือไม่นั้นก็ยังไม่แน่ใจ อืมเพราะจริงๆคลิปเนี่ยคุณแม่อัดตลอดแหละ แต่ก็ไม่มีเวลาได้ลงบางทีก็หายไป สามสี่ เดือนเลย อืม โอ้ยแต่อันนี้ปีใหม่นี้ก็คิดว่า จะ กลับมาเริ่มทำอีกเดี๋ยวก็ทำอีกเดี๋ยวก็หายไปอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะคะ เออ ก็ไปเรื่อยๆค่ะคุณแม่ไม่ได้มีเป้าหมายอะไร ทำไปเรื่อยๆถ้า enjoy ก็ทำไม่ enjoy ก็หยุด ตามสไตล์ จนผู้ติดตามหายไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ ใครจะติดตามเนาะก็ทำคลิปแบบเนี้ยทำทำหยุดหยุด เดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็หายนะคะ คนมาคอมเมนต์ก็ไม่ตอบ กลับไปดูคลิปเขาก็ไม่ มันจะมีคนมาติดตามไหมล่ะ อีแม่โอ้ย โอ้ยมือเย็นแล้วเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ไปกล้องก็สั่นไปจ้ะ คุณพ่อกับลูกเขาไปอยู่โน่นเนาะอยู่ข้างหน้าละ
You don't have any meat, okay? In the video. Hey, John.
Don't worry, I will go.
You know my cheese sandwich. You know my cheese sandwich.
Sorry. Uh, uh, no, no, no.
Where's your, where's your fork?
No problem. I will, I will cut.
Don't like any camera.
You have some from Dada.